อยู่สปอร์ติ้งลิสบอนไม่มีเสมอไม่มีแพ้ชนะรวดอย่างเดียว บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดแรก เรียบร้อยครับชัยชนะไม่มา ได้แค่เสมอ มุมหนึ่งก็เซ็งนะที่ทำได้แค่เสมอแต่อีกมุมหนึ่ง มึงไม่แพ้ก็บุญละ ดูหน้าอโมริมสิเนี่ย มานัดแรกอยู่อย่างนี้แล้ว มานัดแรกอยู่อย่างนี้แล้ว เป็นไงอโมริม ซึมซับความท้าทายใหม่ได้แบบ ไม่มีโอนาน่าแพ้วันนี้พูดเลยไม่มีโอนาน่าคือแพ้ คือถ้าใครยังด่าโอนาน่าได้นี่กูยอมใจเลยนะ คือวันนี้คนที่ต้องชมที่สุดของโอนาน่าเลยนะครับทั้งจังหวะครึ่งหลังที่เขาดีดแล้วเซฟได้หรือจังหวะครึ่งแรกที่เซฟมือเดียวก่อนจะโดนตีเสมอ ผมบอกเลยไม่มีโอนาน่าวันนี้แพ้ ทุกแดงเลยครับวันนี้เอาจริงๆแม่ง ผมว่ารู้สึกว่า เล่น น่าพอใจแค่ครึ่งชั่วโมงแรกอะ ลองคิดดูนะครึ่งหลังอะหลังจากแก้เกมไปเรื่อยๆแก้เกมไปเรื่อยๆไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมไหมนะ หลังนาที70อะครับผมไม่รู้สึกถึงชัยชนะแล้วอะ ผมรู้สึกแบบพอพวกโจชัวอะไรพวกนี้ลงมาเหมือนมันเล่นแบบลองคิดดูดิ75ก็แล้ว80ก็แล้วมันเล่นเหมือนมันนำนะ เหมือนมันพอใจกับที่เป็นอยู่ตอนนี้ดูเซิร์กเซ่แบบชิลมากเลยได้บอลแบบแปะไปแปะมาแบบเหมือนมันชิลมากเหมือนแบบกูนำอยู่ 3-0 น่ะ หลังนาที70อย่างที่บอกนะไม่รู้ใครคิดเหมือนผมไหมนะและที่สำคัญวันนี้ที่เซ็งที่สุดบางคนอาจจะบอกดาโลคนนั้นคนนี้นะครับสำหรับผมผมหงุดหงิดกับการนาโชมาก นี่ดีนะอโมริมแบบยังเปลี่ยนมันออกไม่งั้นผมตั้งคำถามกับอโมริมเหมือนกันนะว่าอโมริม ใน รู้สึกตั้งความหวังอะไรกับการนาโชไว้วะในถึงไม่เอาเขาออกอ่ะ คือตั้งแต่ครึ่งแรกครับ ทั้งเกมสวนทั้งเลี้ยงไปแบบโดยเฉพาะครึ่งหลังอะ ลูกยิงที่หลุดไปที่บรูโน่จ่ายให้ ลูกที่สวนกับ2คน แรชฟอร์ดรอยิงแล้วอะ มึงจ่ายจังหวะตั้งแต่เร็วกว่านั้นยังไงแรชฟอร์ดได้ยิงแน่ๆมึงรออะไรไม่รู้คือเราดูจากภาพช้าเราเห็นเลยนะมันแทบไม่มองเพื่อนเลยอะ กว่าจะมามองเพื่อนคือแบบ กล้องหลังเข้ามาทันแล้วอะคือแบบผมหงุดหงิดกับการนาโชมาก ผมไม่แน่ใจว่าใครหงุดหงิดใครมากที่สุดนะสำหรับผมคือการนาโชเลยครับผมอยากเคกกับบานมันมากเลย หงุดหงิดนะครับอย่างที่บอกอะมุมหนึ่งแม่งเสมอก็เซ็งอะแต่สถิติหลังเกมเนี่ยโอกาสยิงเท่ากันนะ อิปสวิชมีโอกาสแบบเข้ากรอบมากกว่าแล้วก็โอกาสจะแจ้งมากกว่าด้วยเอาง่ายๆคุณไปดูจังหวะเซฟของประตูอิปสวิชกับจังหวะเซฟของโอนาน่าเขาควรชนะเรามากกว่าด้วยซ้ำก็ ไม่เป็นไรอโมริมนัดแรก หลังจากที่สัมผัสได้ชัยชนะมาใน ลีกโปรตุเกสก็นัดแรกก็เสมอไปแล้วเนาะเดี๋ยวนัดต่อไปเจอเอเวอร์ตันในบ้านนะครับแต่หลังจากนี้นะถ้าชนะนัดนี้ไม่ได้นัดหน้าชนะไม่ได้เนี่ย ซิตี้อาร์เซนอลนอตติงแฮมฟอเรสต์รออยู่เนอะ ก่อนไปถึงตรงนั้นก็ยูโรปาลีกเอา3แต้มมาให้ได้ก่อนแล้วกันนะใครหงุดหงิดใครบ้างมาคอมเมนต์หน่อยแล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับพรุ่งนี้ไปไลฟ์ทาง YouTube ภามอยากคุยนะติดตามกันเยอะๆ